ตายคักพวกเจ้ามื้อนี้เรตเงินบาท เรตนอกหกแปดปลาย เจ็ดศูนย์ศูนย์ก็คือสิอีกสองสามมื้อนี่ก็ฮอดแล้วแหละ
แม่ค้าลาวทนไม่ไหว ออกมาอัดคลิปฝากถึงรัฐบาลสปปลาว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้า ทั้งเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณสามทุ่มทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็ดึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้องล่าสุดเนี่ยเบื้องต้นต้องขอชื่นชม แม่ค้าสาวลาว กล้าอัดคลิปออกมาวิจารณ์หรือพาดพิงถึงผู้นำสปปลาวนะครับ ประเด็นก็คือเรื่องเศรษฐกิจนี้แหละครับเรื่องเศรษฐกิจ ตอนนี้แม่ค้าก็ไม่ไหว นะครับเงินบาทไทย หนึ่งพัน บาทเท่ากับ หกแสนแปดหมื่น หกแสนเก้าหมื่น เกือบจะ เจ็ดแสน แล้วครับทุกคน หนึ่งพัน บาทเท่ากับเกือบจะ เจ็ดแสน กีบ อ่า สินค้านำเข้าทั้งนั้นเลย แม่ค้านี่ไม่ไหวนะครับไม่ได้กำไรไม่ได้อะไรเลย อ่า มีแต่แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไม่ทันแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็เลยอึดอั้นตันใจ ออกมาทำคลิป พาดไปถึง ผู้นำฝากไปถึงผู้นำ แม่ค้าพูดยังไงบ้างไปฟังนะเดี๋ยวไปฟังคลิป
ตายคักพวกเจ้ามื้อนี้เรตเงินบาท เรตนอกหกแปดปลาย เจ็ดศูนย์ศูนย์ก็คือสิอีกสองสามมื้อนี่ก็ฮอดแล้วแหละ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เรา เงินเดือน เท่าเก่า อันใดก็เพิ่มขึ้น อันใดก็แพง อันใดก็แม่นได้ซื้อเพิ่นมาเบิด อันใดก็ได้นำเข้าเพิ่นมาเบิด บักเผ็ด ปลาแดก แป้งนัว ผักบั่ว ผักเทียม เงินเดือนยังเท่าเก่า อีโตนผู้หาเช้ากินเช้าคือเรานี่ดอก แต่กี้ก็ยังว่าหาเช้ากินค่ำ บัดนี้หายามใดจั่งได้กินยามนั้น ผู้เพิ่นฮ่างผู้เพิ่นมี ผู้เพิ่นมีแนวเฮ็ดแนวหา ผู้เพิ่นมีอันกิน เราก็บ่ว่าดอก ลูกพ่อนาหมาเต่ากรรมกรก่อสร้างค้าขายคือเรานี่ติ อันใดก็แพง อันใดก็แพง เฮ้ย เว้ามาแล้วเบื่อ มีตายแต่ประชุมประชุมประชุม บ่เห็นสิดีหยังขึ้นมา คันเว้าแล้วโทษแต่อันนั้น โทษแต่อันนี้ โทษแต่สงครามโลก โทษแต่สงครามนั้น โทษแต่สงครามนี้ โทษแต่เศรษฐกิจโลก ບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນກໍຊິບໍ່ເປັນຮ້າຍປານນີ້ຕິບໍ ເອີຍ ເວົ້າໃຫ້ປະເທດສີລັງກາພຸ້ນດອກ
นี่แหละครับพี่น้องครับ อันนี้คือเป็นข้ออ้างของรัฐบาลสปป.ลาวตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับ คือประเทศไม่พัฒนาประเทศไม่เจริญ ประเทศยังยากจนนะครับ ข้ออ้างก็เดิมๆตั้งแต่สมัยผมยังเด็ก ประเทศลาวไม่มีทางออกสู่ทะเล เพิ่งผ่านพ้นสงคราม ตกเป็นเมืองขึ้นประเทศอื่นอย่าเอาไปเทียบใส่กับประเทศอื่น อ่า แล้วก็มีการพูดถึงศรีลังกาอีกนะว่าศรีลังกาลำบากกว่าลาว ศรีลังกาล้มละลายลาวเรายังไม่ถึงจุดนั้นนะครับ คือโทษไปเรื่อยโดยที่ไม่เคยยอมรับว่าตัวเองน่ะบริหารประเทศเนี่ย คือเจ้าหน้าที่รัฐบรรดาคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่ได้มีวุฒิภาวะเลย ก็ผมเคยย้ำตลอดว่ามีแต่พวกกลุ่มนักปฏิวัติดึงเอาลูกเอาหลานญาติพี่น้องตัวเองมานั่งกระทรวงนั่นกระทรวงนี่ คือเป็นแบบนี้มานานแล้วนะครับในสปป.ลาว ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเป็น แต่ปัญหานี่คือประชาชนเนี่ยมันถูกกดขี่ ไม่กล้าออกมาวิจารณ์ อย่างสาวลาวคนนี้นะครับที่ออกมาพูดนี่นะครับ ตอนนี้เป็นกระแสมากเลยนะครับ ผมก็รู้สึกเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ รู้สึกเป็นห่วง อาจจะถูกอาจจะถูกเรียกอำนาจการปกครอง หรือเจ้าหน้าที่รัฐในลาวเนี่ยอาจจะเรียกหรือเปล่า ที่ไปพาดพิงถึงรัฐบาล มีแต่ข้ออ้าง อ้างนู่นอ้างนี่นั่นนี่นะครับเขาพูดมันก็ถูก มันก็คือความจริง ไม่งั้นคือประชาชนลาวไม่ออกมานั่งพูดนะ คนลาวนิสัยเนี่ยไม่ค่อยยุ่งเรื่องการเมืองเลยนะครับ เพราะว่าพื้นฐานเนี่ยหลังการปฏิวัติยึดอำนาจเนี่ยพื้นฐานคนลาวแทบจะไม่กล้าแตะเรื่องการเมืองเลยแม้แต่น้อยเดียวนะครับ ถ้ามันไม่กระทบต่อชีวิตการเป็นอยู่ มันหมดความอดทนจริงๆ มันไม่มีหรอกนะครับ คนลาวที่จะออกมาพูดหรือวิจารณ์การเมืองนะครับ ต่อให้เจ้าหน้าที่รัฐทำผิดแค่ไหน คนลาวเขาก็มองว่ามันมันไม่ใช่หน้าที่เขาที่จะต้องไปตำหนิติเตียนรัฐบาลหรือผู้นำ แต่ทุกคนเนี่ยเข้าใจไหมมันกระทบโดยตรงต่อชีวิตการเป็นอยู่ในครอบครัว รายได้ที่มีเข้าเข้าบ้านนะครับรายได้มีต่อครอบครัวในแต่ละวันแต่ละเดือนประมาณเท่าไหร่ เขาดำรงชีวิตทุกวันเขารู้อยู่แล้วว่ามันลดลงแค่ไหนนะครับ ทีนี้คือถ้าพูดถึงว่า เรื่องเงินบาทก็เหมือนกันนะครับ พูดตลอดนะครับ รัฐบาลนี้อัปเดตตลอดข่าวลาวนี่โอ้วันนี้เงินลาวแข็งค่าเงินกีบแข็งค่าเงินบาทอ่อนตัว ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน นะครับเวลาไปแลกก็ยังเหมือนเดิมแต่บอกว่าเงินอ่อนตัว อ่า ข่าวในสปป.ลาวนี่โอ้โหนะครับพูดซะแบบ มันเชื่อไม่ได้นะครับทุกคน เอาเดินไปแลกเงินเลยตอนนี้นะครับคนไหนที่ฟังคลิปผมเนี่ยอยู่เวียงจันทน์เดินไปแลกเลย ถ้าคำว่าเงินบาทอ่อนตัวเงินลาวแข็งค่านี่มันต้องเหลือหกแสนสินะครับ ตั้งแต่หกแสนตัวนี้จนหกแสนแปดยังจะมาออกข่าวว่าเงินบาทไทยอ่อนตัวเงินลาวพูดให้คนลาวคิดว่าเศรษฐกิจลาวดีขึ้น อ่าลาวกำลังมีความหวังกับผู้นำประเทศ อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็มีตั้งแต่ลาวต้มลาวหลอกลาวด้วยกันไปวันๆเวลาก็ผ่านไปเรื่อยนะครับอ่ามันไม่มีคนมาแก้ปัญหาจริงจังในสปป.ลาวมันไม่มี นะครับ ต่างคนก็มีแต่อยากได้ผลกระทบนะครับมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ นะครับอย่างอย่างที่สาวลาวคนนี้พูดนั่นแหละครับสินค้านี่คือนำเข้ามาจากประเทศไทยล้วนๆเลย นะครับ เวลาเคยไปรับสินค้าจากเมืองไทยเนี่ยสมมุติว่าไปรับออเดอร์ใช่ไหมครับ ออเดอร์เคยรับมาเนี่ยเอาสมมติว่ารับสินค้าเป็นกล่อง เคยรับหนึ่งกล่องอยู่ที่ประมาณ สามแสนกีบ พอเงินบาทมันแข็งค่ามันขึ้นมันมันแพงขึ้นเนาะอ่า ไปอีกทีนึงนะครับสามแสนห้าหมื่นนะครับแพงขึ้นมาอีกโอ้โหตายนะครับไม่ไหว มันต้องเพิ่มเงินขึ้นเรื่อยๆทีนี้เวลาเราเราไปขายแพงขึ้นทีนี้ ถ้าเราจะบอกลูกค้าอันนี้คือเห็นใจแม่ค้าออนไลน์นะ ถ้าจะบอกลูกค้าว่ารับสินค้ามาจากไทย สามแสนห้าจะมาขายเท่าเดิมมันก็ไม่ได้กำไรมันก็ต้องขายแพงขึ้นทีนี้ลูกค้าก็บ่น นะครับลูกค้าในสปป.ลาวก็บ่นไม่ใช่ว่าคือ ไทยเงินไทยมันปกติอยู่แล้วไม่ได้แข็งไม่ได้อ่อนค่าอะไรหรอกคือเงินประเทศอื่นๆที่ติดกับประเทศไทยนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรพม่าคือมันอ่อนลง มันก็เลยมองว่าเออ สินค้าไทยเขาเพิ่มบางคนลาวคือไม่รู้ว่าสินค้าไทยเขาขึ้นราคาเหรอ เขาขึ้นราคาเพื่อกลั่นแกล้งคนลาวเหรอหรือยังไงคือคนลาวบางคนคือไม่รู้ว่าเงินลาวมันไม่อยู่ตัวไงคือมันก็ไปเรื่อยของมันนะนะครับ นี่แหละครับนี่คือชีวิตความลำบากของคนในสปป.ลาวนะครับ ว่าจะแก้ปัญหายังไงรัฐบาลให้คำตอบยังไงปัญหาชีวิตการเป็นอยู่จะแก้ยังไงคือมันไม่มีความชัดเจน มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว อ่า ถ้าประชาชนพูดตำหนิติเตียนนิดหน่อยก็ถูกจับถูกอุ้มถูกเรียก แค่นั้น นะครับนี่ผมก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าเออสาวลาวคนนี้เนี่ยที่กำลังเป็นกระแสนะ อ่ารอดูนะครับบางทีอาจอาจจะมีข่าว อ่าโดนเจ้าหน้าที่รัฐตำหนิติเตียนแล้วเรียกแล้วนะครับพาดพิงถึงผู้นำไม่ดีนะนิสัยแบบนี้ไม่ดี ไม่น่ารักเลยอะไรประมาณนี้คือจะมักจะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามานำครับสบายดีสวัสดีครับ